ลองไม่ใช่ไม่ใช่แพรวาคนเดียว
อ่าค่ะ
ก็มีกาฟิลเพิ่มมาอีกคนนึง
อ่ามีแพรวามีกาฟิล
กาฟิลนี่ก็คือเพิ่งเพิ่งเป็นหลานอีกคนนึงนะคะเพิ่งเอามาอยู่ด้วยเมื่อปีที่แล้ว พื้นฐานของกาฟิลที่เรียนที่หาดใหญ่เขาไม่เคยเรียนเหมือนภาษาอังกฤษเขาจะไม่ได้เลยกาฟิลมามาอยู่โรงเรียนนี้เขาให้ท่องศัพท์ทุกวันกาฟิลท่องยังไงก็ท่องไม่ได้จำไม่เคยได้กาฟิลแบบรู้สึกเครียดเครียดกับการเรียนเราก็เลยบอกว่าไม่ได้ละก็คงต้องคุยกับแม่ของกาฟิลว่า
อืม ค่ะ
ถ้างั้นจะตัดสินใจซื้ออเลอไทด์ให้กินเหมือนแพรวานะ
ค่ะ
ก็แม่เขาก็บอกเอาเอาสิลองดูถ้าเผื่ออ่ามันมันมันเห็นผลก็ได้เลยกี่บาทก็ซื้อเขาก็บอกอย่างนี้ก็คือก็ก็ได้การสนับสนุนจากผู้ปกครองนอกจากแม่ของเขา
อืม ค่ะ
เราก็เลยเอามาซื้อซื้ออเลอไทด์ให้กาฟิลกินก็เหมือนกันเลยค่ะกาฟิลก็ stat สองเม็ดครั้งแรกสตาร์ททีละสองเม็ดสองเม็ดจะบอกให้ว่าตอนนี้กาฟิลท่องวันละห้าคำแบบแป๊บเดียวห้านาที
อ่า ค่ะ อืม สุดยอดมากค่ะ
ท่องได้เลยเราให้ทานมาประมาณหนึ่งปีระบบความจำเขามันเริ่มดีขึ้นลองสัมภาษณ์เขาดูเพราะเขาบอกว่าป้าป้าหนูว่าหนูทานอเลอไทด์แล้วหนูรู้สึกว่าหนูดีขึ้นเยอะเลยเขาพูดเขาบอกเอง
ค่ะ อ่าเป็นไงบ้างคะสำหรับความประทับใจจากพี่ดอกไม้นะคะเดี๋ยวเราจะมาพบกับคนต้นเรื่องกันดีกว่าก็คือน้องกาฟิลแล้วก็น้องแพรวานะคะก็คือจะเป็นน้องน้องแพรวาเนี่ยจะเป็นคนแรกเลยที่เป็นคนเปิดใจทานอเลอไทด์ในบ้านหลังนี้นะคะเดี๋ยวเรามาฟังทั้งน้องกาฟิลแล้วก็น้องแพรวาเลยค่ะว่าน้องมีความประทับใจแล้วก็รู้สึกไงกับอเลอไทด์บ้างค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเรานะคะจะให้น้องๆทั้งสองคนนะคะทานอเลอไทด์ให้ดูจริงๆเลยค่ะว่าอเลอไทด์นะคะปลอดภัยต่อเด็กอย่างแน่นอนสามารถทานได้นะคะอ่าไหนใครทานอเลอไทด์บ้างยกมือ
แพรวาค่ะ
เย้อ่ามาแกะจากเม็ดเลยค่ะ
อ่ะแกะแกะแกะเองอืม
อ่าปกติหนูทานตอนไหนเอ่ย
ทานตอนเช้า
ทานตอนเช้าใช่ไหมคะอ่าเห็นไหมคนละหนึ่งเม็ดแบ่งกันงี้ <laughs> อ่า
อ่ะกาฟิลกินเลยลูก
อึ๊บ โอ้สุดยอด อ๋อกินเสร็จก็ดื่มน้ำตามเยอะๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่าได้ข่าวว่ามีใครเคยแอบเคี้ยวนะ <laughs> อ่าไหนบอกดิตอนเคี้ยวเป็นไงบ้าง
เคี้ยวแล้วเป็นไง
ขมไม่ไม่อร่อยใช่ไหมอืมฉะนั้นเราควรจะถ้าเกิดใครจะกินไม่ได้ก็ต้องแบบบดเนาะบดแล้วก็ผสมน้ำหวานนะคะก็จะทานง่ายขึ้นแต่ถ้าสำหรับใครกินยาเม็ดได้แบบน้องแพรวากับน้องกาฟิลนะคะก็คือลงไปได้เลยไม่มีรสชาติใดๆค่ะเห็นไหมคะว่าเด็กๆสามารถทานได้จริงนะคะปลอดภัยนะคะเห็นผลจริงอย่างแน่นอนค่ะพ่อคุณแม่วางใจได้เลยนะคะว่าเออไทยไม่ได้มีผลกระทบนะคะต่อกับร่างกายเพราะน้องทานมาแล้วสามปีนะคะไม่ผลเสียต่อร่างกายอย่างแน่นอนค่ะปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ